มาดูปฏิกิริยา ถ้าได้ยินเสียง เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะโอ้อยากกินจังเลยโอ้หิวหิว เสียงอะไรวะ โอ้ยหิวหิวไม่ต้องออกมาโอ้ติดคอติดคอตายตายตาย <laughs> เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โอเคให้เขา อันนี้พอ หิวหิว หิวเกินหิวหิวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องฝึกกันก่อน อัพก่อนอัพ อัพเซอร์จุยได้กินอัพก่อนอัพ ได้กิน อัพขึ้นมาอัพ อัพขึ้นมาก่อนอัพ นี่นี่ จิลิง วันหนิงก่อนวันหนิง จิลิงจิลิงยังไม่ได้กินเลยจิลิงฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้นี่จิลิง หิวเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ลูก นี่นี่ นี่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  นู่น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  อยู่ในกรงนู่น ชุบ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  อะไรจะหิวขนาดนั้น เมื่อเช้าก็กินไปแล้วรอบหนึ่ง หลานจ้านมากินอาหารเหรอลูกอู้ หลานจ้านไม่ยิง หนูไม่กินอาหารเหรอ นี่หนูหิวแล้วหลานจ้าน หิวเหรอคะ โอ้ ดูซูจุยทั้งสี่ดิ นอน อันนี้ก็กินเหมือนกัน อร่อยไหม ซูจุยอร่อยไหมลูก ทำไมต้องกินแล้วเงยหน้าขึ้นอย่างนั้นนะ <laughs> กินธรรมดาไม่ได้เหรอ ฮะ กินธรรมดาไม่ได้เหรอใครเนี่ย จิงอี <laughs> อันนี้ซือจุยเวินหนิง จินหลิง แล้วก็เดี๋ยวขอดูข้างๆกัน อันนี้น่าจะเป็น เจียงเฉิง อันนี้ก็จิงอีเนี่ยไหวซัง ใช่ไหม หนูชื่อนี้ใช่ไหมจำชื่อตัวเองได้ยัง ตัวนี้ซือจุยจะดื้อกว่าเพื่อนเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ดื้อเหมือนกันเนี่ยไหวซัง ชอบออกจากกรงสองตัวเนี้ยชอบออกจากกรง จอมดื้อ จอมดื้อแห่งบ้านกูซู ดื้อมาก มาดูพ่อเขากินนะ นันจาน อร่อยไหมคะ อุ้ยทำไมนอนอย่างนั้นล่ะลูก โอ้ยทับกันเลย อุ้ย ซื้อ ไม้แอปเปิลมาให้แคะ มาให้แทะฟัน แทะป่ะ ชิมดูดิอร่อยไหม หนูหิวเหรอ โอ้ย หนูหิวเหรอลูก หิวเหรอลูก โอ้